สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะจูนก็อยู่ที่ THE KLINIQUE ค่ะ นี่วันนี้จูนก็จะมาทำการฉีด botox ที่หน้าผากค่ะ เพราะว่าหน้าผากของจูนเนี่ย เห็นไหมมันเป็นรอยย่นมากๆเลย แค่จูนพูดนิดเดียวนะคะ มันก็รู้สึกว่ามันเป็นรอยย่นจูนก็เลยมาจัดการฉีด botox ซะเลย
จุดประสงค์หลักของการฉีด botox คือฉีดเพื่อให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวลง มันจะได้ไม่เกิดรอยย่น แต่ถ้าเกิดฉีดเยอะเกินไปเนี่ย มันจะ ยักคิ้วไม่ได้เลย อันนั้นมันจะดูเป็นหุ่นยนต์ละ
ก็จูนก็เคยฉีดบริเวณหน้าผากไปนะคะ อันนี้คือคุณหมอเขาจะเน้นความเป็นธรรมชาติก็คือฉีดให้ให้ยังรู้สึกว่าเรายังขยับคิ้วได้อยู่ ยังเล่นตา ยังเล่นอารมณ์กับสีหน้าได้อยู่ค่ะ แล้วก็ตาจูนะคะที่เคยตกก็เชิดขึ้นมานิดนึงแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนนะคะ มาที่ THE KLINIQUE กันนะคะ แล้วก็จะ happy เหมือนจูเนี่ยค่ะ